สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย หักอะไร ห้าพัน กว่าบาท อันนี้มีสมาชิกฌกสอสมหลายคนไม่เข้าใจ อยากจะทราบรายละเอียด วันนี้ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก มาเล่าให้ฟังครับ ว่าหักอะไร ห้าพัน กว่าบาท ก็จะอธิบายประเด็นเดือนกันยายนให้ฟังเลยครับ แต่ละเดือนก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็คือเมื่อมีสมาชิกเสียชีวิตนะครับ สมาคมเขาก็จะหักจากสมาชิกทุกคนไปช่วย พอหักได้เท่าไหร่ สมาคมเขาก็จะหักยอด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทายาทจะได้รับนี่ มาเป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมนะครับ ยกตัวอย่างรอบจ่ายเดือนกันยายนนี้นะครับนี้นะครับ สมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ราย เขาหักสมาชิกคนละ สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าหักได้ครบทั้ง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท เอ้ย ห้าสิบสาม คนนะครับ จะได้เงิน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ นี่จะโอนให้กับทายาทสมาชิกที่เสียชีวิต แต่ว่าก่อนจะโอนเนี่ยเขาจะหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน ก็คือหักประมาณ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทของยอดนี้ เหลือเท่าไหร่ก็โอนให้กับทายาท ซึ่งถ้าหักได้จากสมาชิกครบทุกคนเลย ไม่มีใครค้างจ่าย ไม่มีใครหักไม่ได้ สมมติ จะหักได้ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ เขาก็จะลบออกก่อน ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ก็จะเหลือ ห้าพัน ก็จะเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท จึงจะโอนให้กับสมาชิก ไอ้ที่หัก ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยเขาเรียกว่าหักเข้าไว้เป็นค่าใช้จ่ายของสมาคม ฌกส อสม แห่งประเทศไทย นี่แหละหลายคนไม่เข้าใจว่าหักทำไม ที่หักก็เพราะว่าทุกสมาคม ฌกส ทุกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ในประเทศไทยเขาหักหมดครับ ตามระเบียบข้อบังคับของสมาคม แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เมื่อก่อตั้งสมาคม ฌกส อสม ใหม่ๆ เขายังไม่ได้หักส่วนนี้ เพราะว่าตอนนั้นสมาชิกยังไม่มาก เขาก็เลยยังไม่ได้หัก ต่อมาเขาก็ประกาศหักนะครับ ประกาศหัก ซึ่งการหักเป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมนี้ ทุกสมาคมฌาปนกิจในประเทศไทยหักหมด ซึ่งสมาคมอื่นๆเขาไม่ได้หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมาคมอื่นๆหักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ บางสมาคมก็หัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตามข้อบังคับ ของสมาคมทั่วไปเขาจะให้หักไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ จะได้รับ สมาคมส่วนใหญ่หัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สมาคมฌกส อสมเขาหักเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามประกาศที่สมาคมประกาศออกมาและเป็นไปตามข้อบังคับดูประกาศครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์เว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมกดให้ท่านผู้ชมกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปเว็บไซต์ของสมาคมฌกส อสมนะครับ ถ้าเจอ คิว อาร์ Code ให้สแกน เพื่อดูยอดหัก ต่างๆนะครับให้กด ออกก่อน เสร็จแล้วก็มาดูที่ ประกาศ เลื่อน หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นไปให้เห็นประกาศ เสร็จแล้วก็มากด กดตรงที่เขาประกาศประกาศที่สามนะครับที่เขาประกาศว่าประกาศกำหนดอัตราการหักเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมสมาคมก็เอามือกดตรงนี้แหละครับกดที่ตัวหนังสือประกาศกำหนดอัตราการหัก เงินสงเคราะห์นี่แหละครับ พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะได้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ประกาศมาอ่านนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับบ้านแห่งประเทศไทยที่ เจ็ดทับสองห้าหก เรื่องกำหนด อัตราการหักเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรม กิจการของสมาคมนะครับ ตามข้อบังคับสมาคมข้อ ยี่สิบสี่ สมาคมจะหักเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการ ได้ ไม่เกินอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง กำหนดอัตราการหักเงินสงเคราะห์พศสองห้าสี่เจ็ดสมาคมจะหักเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนท่านเท่าใด ให้เป็นไปตามประกาศที่สมาคมกำหนด โดยแจ้งให้นายทะเบียนทราบด้วย และตามกฎกระทรวงพศสองห้าสี่เจ็ดข้อหนึ่ง การหักเงินสงเคราะห์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ต้องไม่เกินอัตรา ดังนี้ ในวงเล็บสี่ ร้อยละสี่ของเงินสงเคราะห์ที่เรียกเก็บได้สำหรับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่มีสมาชิกเกิน หนึ่งหมื่น คนนั้น อาศัยอำนาจตามข้อบังคับ สมาคมข้อ ยี่สิบสี่ ประกอบกับมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย กำหนดอัตราการหักเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการของสมาคมในอัตราร้อยละหนึ่งของเงินสงเคราะห์ที่เรียกเก็บได้ โดยได้แจ้งนายทะเบียนทราบแล้วแล้วและสมาคมจะเริ่มหักเงินสงเคราะห์ไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในในการดำเนินกิจการของสมาคมในอัตราร้อยละหนึ่ง ของเงินสงเคราะห์ที่เรียกเก็บได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภาคมสองห้าหก ทั้งนี้ประกาศฉบับนี้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกเป็นต้นไปจึงประกาศ มาเพื่อให้สมาชิกทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก นายณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงษ์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ครับสมาคมเขาก็ได้ประกาศออกมาให้สมาชิกทราบโดยเขาประกาศไว้ที่เว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับ เงิน ห้าพัน กว่าบาทที่หักนี้ก็คือ หักจากเงินสงเคราะห์ที่เรียกเก็บได้ ก่อนจะโอนให้กับทายาทเขาจะหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการของสมาคมนะครับ ซึ่งสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทย หักน้อยกว่าสมาคมอื่นๆสมาคมอื่นๆบางสมาคมหักถึง สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด เลยนะครับเขาให้หักไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ สมาคมฌกส อสมทั่วประเทศสมาคมฌกสทุกสมาคมทั่วประเทศไทยนี่ เขาให้หักเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมได้แต่ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ของยอด เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับนะครับ ซึ่งฌกส อสมแห่งประเทศไทยหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ตอนนี้ทายาทจะได้ราวๆ ห้าแสน กว่าบาท การหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะตกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ